สวัสดีครับผมช่างฮาร์ทนะครับวันนี้มารีวิวนะครับผมการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็น macbook นะครับ a1708 นะ โอเคนะครับผมจะ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม ตัวนี้ผมจะตั้งแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ ใช้น้ำยาลอกกาวครับผม ค่อยเทลงไป แล้วก็อาจจะค่อยๆแซะออกนะครับผม ผมตั้งแบบนี้ให้น้ำยามันไหลลงไปด้านล่างนะครับจะได้ไม่เลอะจอนะครับ แล้วก็ดันลงไป จะออกยากนิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อยมือนิดนึง <laughs> ก็ค่อยๆงัดเงี้ยนะครับผมแต่ว่าจุดอันตรายอยู่ตรงนี้มันมี Touch Bar อยู่มันมี trackpad อยู่นะครับผม แล้วก็ต้องระวังนะครับไม่ให้น้ำยามันย้อนขึ้นมา โดนจอไปทีนี่โหแย่เลย เคยเหมือนกันครับเผลอแบบว่าหงายขึ้นมา <laughs> โอ้โหแย่เลยครับผม น้ำยาลอกกาวมันเข้าจอครับ พลาดเวลาเผลอนี่นะครับ นี้ก็อยู่ในตรงนี้นะครับที่ ต้องระวัง ตรงนี้ต้องระวังนะครับผม สวัสดีครับคุณนิวขอบคุณมากเลยครับ ตัวนี้เปลี่ยนแบตครับผมตัว A1708 นะครับ เนี่ยตรงนี้จุดที่น่ากลัว <laughs> ผม เคยทำพลาดครับเลยต้องระวังครับผม มันน่ากลัวแบบว่าถ้าพลาดแบบเอียง แบบองศาไม่ดีเนี่ย เรียบร้อยเลย ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ ครับผม อ๋อแบตมันเก็บไว้นานสิพี่อย่างนั้นนะ ก็ปกติแล้วฮาร์ดซื้อที่ร้านเกาอ่ะพี่ พี่จะให้ฮาร์ดลองส่ง contact ให้ไหมพี่ เผื่อให้พี่ลองถามดู ร้านเกาอ่ะพี่ใช่แนะนำร้านเกาเลยครับผม เพราะว่าของเขา ใช่พี่อยู่เสือป่าเหมือนกันก็คือซื้อของร้านเขาแล้วมันก็แบบ มันก็ มันก็ใช้ได้อ่ะพี่ พี่ลองดู ได้เลยพี่มีอะไรทักกันนะพี่นะครับผมครับครับผมสวัสดีครับ เนี่ยครับได้แล้ว ทีนี้ผมเอียงก่อน นะครับน้ำยาล็อกกาวมันไหลลงมาเต็มเลย ผมจะเอาผ้า แบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะแกะ นะครับผม แกะไปเรื่อยๆครับผม แกะออกผมจะแกะออกให้หมดเลยนะครับตรงกาว ตัวนี้เป็นตัวที่ซ่อมบอร์ดนะครับผม แต่ว่าแถมแบตให้ลูกค้าด้วยนะครับ ผมจะใช้เป็นแบตมือสองให้เขา จะเป่า อีกทีครับ นี่นะครับผม เทสนิดนึงนะครับ นี้ยังไม่ได้ติดกาวแบตนะ ผมจะเทสดูก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูนิดนึงครับผม ตอนนี้ใช้ OS Test เข้าไป test ดูแล้วนะครับ รอดู โอเคนะครับ ผมจะเช็คตรงนี้นะครับว่ามันใช้ได้ไหมโอเค แบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่ขึ้น service นะครับผม แต่ว่าตัว ก่อนหน้านี้มันขึ้น service แบตเตอรี่ผมก็เลย เปลี่ยนนะครับผมนะตัวนี้สังเกตเห็นไหมฮะไม่ขึ้น service แบตเตอรี่แล้วนะครับผมก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะ install OS พอดีลูกค้าให้ลง OS ด้วยนะครับผม install OS นะครับ ก็ประมาณนี้นะลองดู ฮาร์ดดิสก์ของลูกค้ามัน 256 กิกนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมเขียนเป็น Mac นี่นะ MAC Mac in Tosh Tosh นะครับ ลูกค้าให้ลบได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ลง S ใหม่ นะครับ เดี๋ยวรอดู ขอบคุณมากครับคุณนิว โอเคนะครับ ตอนนี้มัน format ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ก็มากด double click ลงกัน ตัวนี้ผมลงให้เป็นตัว Catalina นะครับผม เนี่ยครับ ตามนี้เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ให้มัน run ไปนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณคุณนิวมากนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่มาเจอคลิปนี้ก็ ไอการเปลี่ยนแบตอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเครื่องมันขึ้น service แล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะเสียนะครับผม โอเค วันนี้ผมช่างฮาร์ทขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ คุณนิวขอบคุณครับ